ว่า เอ่อ พี่น้องจ้าหนูก็ติด
Zombie Apocalypse.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MadamDamChannel ค่ะ
สวัสดีครับสบายดี
สบายดีครับพ่อแม่พี่น้องค่ะวันนี้พ่อแม่พี่น้องสิว่ามาดำดำคือมาแปลกๆ เป็นหยังคือต้องแบบมาในสีแดง สีชมพูจังสีเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้าเพราะว่ามื้อนี้มาดำดำสิมา
โอ้ย
reaction เพลงของพี่ Pimrypie ค่ะโอ้ยคนตาขอสิเฮียพี่น้องข่อยบ่เคยใส่ใหญ่ปานนี้จักเที่ย <laughs> Pimrypie เนาะพี่น้องเนาะเพลงอย่านะคะนะคะอย่านะคะ
อย่านะคะ What does that mean?
Like นะคะ you know นะคะใช่ไหม
No.
Like ค่ะ
Ka, yeah, ka is like yes, so ka, ka.
ค่ะ เออ but นะคะ like don't นะคะ
Oh, okay.
don't นะคะ
Okay.
something นะคะ Pimrypie นะคะ เพลงของพี่ Pimrypie นะคะเนาะพี่น้องเพิ่นมาในสไตล์แบบเป็นสี colorful ด้วยพี่น้องมาดำๆกันเลยเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด colorful คือเพิ่นพี่น้องจ้าไปฟังกันเลยจ้า
ใส่มา
And I'm just me.
ใส่มา
ใส่มาใส่มา
ใส่เสลี่ยงมารับแม่เลย
ใส่เสลียงมารับแม่เลย
ใส่มาใส่มาใส่เสลี่ยงมารับแม่เลย
<laughs> Wait, one second.
ด่ากันไปก็ไม่แค่นะคะ คนอย่างฉันไม่เคยคิดโซโซ fierce แบบกูให้ชูมือขึ้นฟ้า แค่เบอร์ไรก็มันน้ามันโน แรงแบบฉันไม่ชีวิตชีวา แก้วขึ้นมาฉันแบงพันมาโปกด่ามาได้ก็แรงๆนะคะ
แต่มาดำบ่มีคือเพิ่นนะพี่น้อง
แต่กูด่ากลับนะ
Nothing. I'm just okay.
อาทิตย์ชู อาทิตย์ชูบ่
<laughs> Uh, what?
วู
อย่านะคะ
Wow.
อย่านะคะ
้
Wow.
อืม
สวย
เบ๊ะปากใช่ป่ะ
หนูเข้าใจใช่ไหมลูก
You're สวย as well.
<coughs> โอ้จ้าจ้าจ้า
อย่านะคะ อย่านะคะ หนูเข้าใจใช่ไหมลูก รัดพังพังเชิดเชิดภูมิภูมิสารแหน่สิจ้ะพูดด่าด่าบ่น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 ด่าด่าทำได้อย่างแม่ไหมลูก ได้มาเยอะแต่กูทำบุญมึงคงไม่กล้า ใช้เดี๋ยวแม่ฟาดหลังแอนนะมึงอะกล้าไหมเงินในบัญชีกูมีร้อยล้านตั้งแต่ยี่ห้าแล้ว
I like her style.
เห็นหน้ากูสวยอันแน่นอนตั้งหน้าอีห้าแล้ว
เงินในบัญชีมีร้อยล้านตั้งแต่ยี่สิบห้าแล้วนะคะ
ด่ากันไปก็ไม่แค่นะคะ คนอย่างฉันไม่เคยคิดโซโซ fierce แบบกูให้ชูมือขึ้นฟ้า แค่เบอร์ไรก็มันน้ามันโน แรงแบบฉันไม่ชีวิตชีวา
So I love you, you know that.
แก้วขึ้นมาชู แบงพันมาโปกด่ามาได้ก็แรงๆนะคะ
You're the only one for me, don't worry.
แต่กูด่ากลับนะอีโน อย่านะคะ อย่านะคะ
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
หนูเข้าใจใช่ไหมลูก
<laughs> I like that. I like a dance moves. Very nice.
อย่านะ คะ อย่านะคะ
Good dance moves.
หนูเข้าใจใช่ไหมลูก ไม่มีใครจะรู้จักกูเข้าใจ
Ooh.
เสียน้ำลายเสียน้ำลาย
กูเท่าตัวกูหรอก ความเจ็บช้ำผ่านมาหมดแล้ว
<laughs>
คงไม่ต้องให้ใครมาบอกกูล้มลุกคลุกคลานมาจนกางเกงเปิด เก็บแรงกำลังใจให้ตัวมึงเองเหอะ ชีวิตกระทืบแต่กูไม่ตาย ความเจ็บนี่แหละที่สร้าง Pimrypie ด่ากันไปก็ไม่แค่นะคะคนอย่างฉันไม่เคยคิดโซโซ
ความเจ็บนี่แหละที่สร้าง Pimrypie เนาะคะอู้สวย
fierce แบบกูให้ชูมือขึ้นฟ้าแค่เบอ้ร์ไรก็มันนามันโนแต่แบบฉันไม่
เอ ย น่ารักมาก
ชีวิตชีวา
She looks so น่ารักเลย
แก้วขึ้นมาช่วยแบงค์พันมาบอกด่ามาได้ก็แรงๆนะคะแต่กูด่ากลับนะอีโด อย่านะคะ อย่านะคะ หนูเข้าใจใช่ไหมลูก อย่านะคะ อย่านะคะ หนูเข้าใจใช่ไหมลูก
I'm lost for words.
อย่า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 นะคะ
Totally.
อย่านะคะ อย่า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 นะคะ คุณลูกค้าค่ะ อย่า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 
อย่านะคะคุณลูกค้าค่ะ
อย่านะคะ อย่านะคะ อย่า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 นะคะ คุณลูกค้าค่ะ แม่งโคตรเก่งเลยเหี้ยชอบตัวเองชิบหาย
<laughs> แม่โคตรเก่งเลยชอบตัวเองชิบหายนะคะ นั่นล่ะเนาะค่ะเนาะอย่านะคะเนาะค่ะ
Oh God, that was uh, very different.
เนาะ อย่านะคะเพราะว่านั่งแบบว่าเอ่อพี่น้องจ๋าหนูก็ติด มันยังล่ะ <laughs> เอานี่บ่เอาทิชชู่บ่ <laughs> หนูก็ติดตามเพิ่นมาโดดเนาะค่ะเนาะพี่น้องสำหรับ
Nothing, nothing. <laughs> Uh,
Pimrypie เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเอ่อ เพิ่นเบิ่งเป็นคนแรงๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะผู้ลางคนก็สิว่าโอ้ยสักลายขยะสังคมจังซั่นจังซี้เนาะค่ะเนาะแต่ว่าสิ่งที่เพิ่นเฮ็ดตอบแทนให้กับสังคมเนาะค่ะเนาะเพิ่นออกไปช่วยเหลือน้ำท่วมนะคะไปช่วยเอ่อประเทศไทยแบบซื้อของไปแจกจ่ายสำหรับคนจนคนที่บ่มีหรือว่าเอ่อไปให้ทุนน้องๆทุนการศึกษานะคะบ่ว่าสิเป็นทุนเอ่อเอ่อผู้เฒ่าในบ้านพักคนชราเนาะค่ะเนาะก็เห็นเพิ่นเฮ็ดตลอดเนาะค่ะเนาะพี่น้องก็ ที่เพิ่นได้มาส่ำใดเพิ่นก็คืนไปให้นำเนาะค่ะเนาะบ่แม่นแค่ว่าได้มาแล้วก็เอ่อบางคนคันใหญ่ ใหญ่กว่าเพิ่นก็มีเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเขาเจ้าก็กินซื่อๆบ่ได้ให้นะพี่น้องเนาะก็ คือเลาว่าเลาบอกเพลงนี้แล้วว่าอย่านะคะคุณลูกค้าขาเนาะค่ะเนาะมาดามก็ไปเห็นเพิ่นยามเพิ่นไลฟ์สดหรือว่ายามเพิ่นไปหยังเพิ่นก็สิแบบว่าเพิ่นสิมีคนบูลลี่เพิ่นตลอดเนาะค่ะเนาะว่าเออจั่งซั้นจั่งซี้แบบเอ่อเว้าในเชิงลบเพิ่นเนาะค่ะเนาะก็เห็นใจเพิ่นคือกันเนาะค่ะเนาะแบบสไตล์ที่เพิ่นโชว์ออกมาบางเที่ยเพิ่นเว้าคำแรงๆแหน่อิหยังแหน่แต่ว่ายามชีวิตจริงเพิ่นอยู่นำพ่อนำแม่หรือว่าอยู่นำลูกนำเต้าเพิ่นก็เว้าธรรมดาสามัญชนได้ว่าค่ะพี่น้องมันเหมือนสิเป็นจุดขายของเพิ่นไปแล้วเนาะค่ะเนาะเพราะเพิ่นว่าไปแบบนั้นแล้วคนมาว่าเราเราก็ต้องได้คือได้ใช้คำคนเฮาก็บ่แม่นพระพุทธเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ก็มีศูนย์คือกันแม่นบ่จ๊ะแต่ว่าก็นั่นล่ะก็มักเพิ่นแต่ว่าเอ่อพี่น้องก็ เบิ่งเอาแต่ทางที่ดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็คือเหรียญก็มีสองด้านพี่น้องขาคนก็มีสองด้านเช่นกันนะคะก็หันเบิ่งเพิ่นก็เอ่อหรือว่าไผก็ตามค่ะเฮาก็เก็บด้านดีเพิ่นมาเฮาเฮ็ดตามก็ได้จ้ะพี่น้องคะในแนวดีๆเพิ่นแต่ว่าแนวด้านลบด้านหยังที่เฮาบ่มักเฮาก็บ่จำเป็นต้องเฮ็ดตามจ้ะพี่น้องจ้า How you think about this song?
I love the song. I thought it was great.
You love the song?
Oh yeah, yeah, I love the song.
You love the song or what do you love?
No, no, I love the song. The song was a very nice song. I didn't understand it.
You don't even understand.
<laughs> That's exactly what I said.
How can you like the song?
I didn't understand it, but I loved it. I thought it was a great song. <laughs> I like her outfit. She she was like uh, the Little Mermaid, Ariel, the Little Mermaid.
<laughs> that
<laughs> That's why.
that why that why I said that why I do pink ไง
What? No.
อัปคัดใส่นี่ตุ้มไปนี่หงายท้องปังงังไป <laughs>
<laughs>
No, just saying ไง because like that what I'm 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 trying to uh, explain to
Yeah.
you know like our family in here who watch
Yeah.
like um what she do you know like people sometimes like bully her just because of you know her look, her talk ไม่
Yeah.
nice sometimes dog something like that ใช่ไหม
Right.
That
Okay.
how she talk and you know her got tattoo everywhere, so people just like, oh, she the something like that you know something like that.
Yeah. Yeah.
But the way like she do it, yeah, like whatever she get, she try to help people out,
Hmm. Right.
even you know the water flood in the Thai in Thailand, or she help the the children you know or or the own
Yeah. Yeah. So she does a lot of charity work.
yeah, the own people in in care home, thing like that.
Okay. Yeah.
She go help a lot of people, even some of them like they they disabled, they can't work, so her, go to her family and you know look after thing like that.
Oh, bless.
She don't have to do that, but she do it you know
No, of course not. Of course not. Nobody has to do that. At the end, that comes from your own heart.
Yeah. <coughs> Yeah, and yeah, and like she sell she sell stuff on you know like um uh her fan page, yeah, or on YouTube or Facebook or something like that.
You know, she works uh, hard for herself. Yeah.
She do live and sell thing thing like that. Like you know people like come to bully her you know thing like that, blah blah blah. That why she say อย่านะคะ
Yeah.
don't นะคะ if I'm swear back นะ you know like it's gonna be harder นะ something like that.
At, look, at the end of the day, you're gonna have, I've said this before, you're gonna have haters, doesn't matter what you do.
เออ อือหือ
I mean, just because she's got tattoos or, you know, <clears throat> she talks, you know, the way she talks, people don't like it.
อือหือ แล้วก็ have นมใหญ่ด้วยใช่ไหม
It doesn't, why? Um,
<laughs> โอ้ lost word.
I'm trying to talk it. I'm not, I'm not lost for words. Just because she's got tattoos and she, like, you know, she doesn't talk nicely, doesn't mean she's a bad person.
เออ อือหือ อือหือ
At the end of the day, you know,
But when she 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 have a children ใช่ไหม Yeah, when when she stay with children, she ค่ะ
she's got a good heart. That's the main thing.
all the word she like ค่ะค่ะ please please, but you know like her style.
Yeah, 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 yeah. She knows her manners at the end of the day.
อือหือ
So at the end of the day, P, you get haters anyway.
ก็ นั่นล่ะค่ะพี่น้องคะเพลงนี้มาดามก็ว่าเอ่อบ่ต้องซีเรียสเนาะค่ะเนาะก็ฟังม่วนๆไปเนาะค่ะเนาะก็ดนตรีอิหยังก็น่ารักมิวสิกวิดีโอก็น่ารักนะคะก็มีแม่หญิงหลายๆนะคะ แต่ละคนก็ปุ้งๆก็น่ารักสำหรับพ่อใหญ่ฝรั่งแอดฝรั่งแอดก็มักเนาะจ้ะพ่อใหญ่แอสคาราบาว จ้าพี่น้องจ้าถ้ามักเพลงนี้นะคะ ก็ซอยมาดามดำกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งให้ช่องมาดามดำ Channel นำด้วยค่ะพี่น้องแล้วก็ฝากไปเบิ่งช่องของ Pimrypie นำจ้ามื้อนี้สิขอพอไว้ส่ำนี้ก่อนขอบคุณหลายๆ สวัสดีจ้า
So I was just thinking about the video, but it's okay. <laughs> ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งให้ช่องมาดามดำ Channel หน่อยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับสบายดี
สวัสดีค่ะสบายดี
<laughs>